กิจกรรมสดบนความเพียรพักกิ่งพิลิพินาตครั้งที่79วันที่18กรกฎาคมสองพันหายสิบแปครับบัดนี้เป็นครั้งที่79เป็นวันที่18กรกฎาคมสองพันหายสิบแปที่ข้าพเจ้ากฤษณะทรงคายเคลื่อนขอถวายเสียจสุภพระยาสุบลิตมงคลสังข์เป็นทุกชาติทุชาสังฆ์บูชาและอาจาริยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจึงข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติรู้ได้มีสมาธิชุดเจาะลัชระพัฒนาได้ประสบจากตัวนังเถิด บทที่หนึ่งบทกราบพระราไตอรหังสมมาสมุทโธพระกวาพุทธังพระขวันตังอธิวาเทมิสวาขาโตพระขวัตตาสมโมธรรมังมาสามิสปติปันโนพระขวัตโตสาวกสังโฆสังขังนะมามิบทสองบทบูชาพระไปที่นั่อรหังสมมาสมุทโธสุจิลังปะรินิพระหุโตคุณะคุณเอหิธารัมโนธานิปารัมิจัดที่สี่ยวจิวังทำพุทธังธรรมังสังขังสานังกตโตปูเชมิรัตนายังธรรมังจจรมิโสธินาบทสามบทจบชนุมเทวราสมันตาจักรวาเลสุตตาสุเทวตาจะธรรมังมุนีรัสลัสุนันตุสกโมกขังสักเคกาเมจารป ขีลิสีคันาเตเตจัตตลิเขมิมานีทีเปราเถจะคัมเมตลุภาเคเหเนเข้าตถุมภิกเขเตภุมะจยันตุเทวาชลธะวิสเมยะขะคณาพนาคาติฐานตาสัตติเกยังมุนิวะจันลังสาธโวเมสนันตุธรรมมาสวรนกาโรทันตาธรรมมาสวรนกาโรทันตาธรรมมาสวรนกาโรอายมัสันตา บทที terror, ่สี่บทสดบุพานามการนโมทศพระควตรตโตสมาสบุพุทะนโมศพระควตรตโตสมาสมุพุทธะนโมทศพระควตรโตสมาสมุพุทธะบทที่ห้าบทสดไตรสนคราทธางสัิษฐามีธรรมังสันนิษฐามีสังขัรสันนิษฐามีทุตยมปีผู้ทางสัามีทุตยมปีธรรมังสัษามีตยมปีสังขางสันนิษฐานมีตัดยมปีผู้ทังสันนิษฐานมีตัดยมปีธรรมังสัามีตัดยมปีสังขาสังนิษามีบทบทสดสักรยคถานนติเมส วังเอเตนะสะจาวัชเชนะโสทิเมห์โหตุสะบัติบทที่เจ็ดบทสวดติรัตนะปะนามะคะถาผู้ทางนัมเมรับปูตัสอาลีลัจิตตังคำมังนัมเมรับปูตัสวิสุทธิสารหลังสังคังนัมเมรับปูตัสสุสีรัติสิงเอกังนัมเมติรัตนังรัตนะยาวะหังสมาสมโมสลิปวัตถุวิเศษสัพพูตังอัญโยยายุตะคุณะโยคาวะปะสาวัตตังอัตสุมิตะดยมหิปิตะเทวะยะถาติฐานเตเอกังวินานตะทิตะเลสัมมะสัพเวนะโลเกกะทาจิจัลเลนะจัตปาตุภูตังคำพ ยานวิสยังอัติสุทุสัตถังมิยุหิปันทิชนะเนหิวิชัชชะลูปังโลกร,รมฮิจิเกหิจิกัฏฐาจุปละพนียังเกสันจิสุทูวิธ วิธีตังคุณกายะตาญาณเมหิเยวัชนะตาญาตายะสุวิสุตตัมปิสมุปสตังนามัสสุทธะปัสสะทฐานังปุญญทิกนามะสมุตตมะปุญญภูมังทุกขาปะมุจฉะณมุขสารนังขตานังปูชาเหสุปละมังอภิปูชนเนยังนิพพานสิจิกริยายุปันนิสัยยะถังสัมมากิเลสละมะสัตโสเทนะสิทธิยาจัดสาธิอัฏฐากุสเลกุปัเสวนียังปาเนหิจาปิสานังขมาเนิยเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสมัสสนังขตัมหะ รัตติณฑธิวังคณะเนสุตมณะมัสสมานาปูเชมะจาปีสสตังสุปัสสันนจิตตาตถานุปาริยาลิยาสัทธารตาจักปุญญนัตถะสุกะเตนะสุขีพเวมุเตชนะตัสสะจัตสาปิสุวัติโหตุโยเจทะธรรมะวินัยมหิปามานุปโตโลกุตระพิสมัยโยนิจโตสุโพชังตาโสปนิสสะยะจะยายะอายามปีโหตุวัตุเตเยปาริจิตโตสุปัสสะทการโร บรสวดที่8ปบรสวดนา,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 ามรรกาสิทธิกถาโยเจคามาภะผลประกาศโธสามังวุทโธสุกตะฏตมโตมารสัตรปราสามิโมโนเจย,ยันโตปาเปสิเขมังเชนันตังวินัยยังพุทธาวรตังสิสารนามิโลกสัานัทจักวินัยยักกันจัดตันเจสติสัตถิโฟตุสพันตรียจาวินาย,ยเนสเมน,นตตุทมโมทโชโยวิยตัสสัต ตัสสุทัสสุทเสสิโลกาาะสาวิสุทธิมัะขังนิจญานิโกธรรมะธละสัตถาหรืสาตาวโหสันติกะโลสุจินโนธรรมังวัลันตังสุิสานามามิมโมหะปะทาลังอุปปัสนาธาหังตันเตสาตยสโสโหตุสะพันตรยายจมินาสมเมนตุสัทธมสัสไสนาสุขาตานุุโคโยตับโลกะสาวป,ป,ปุปปะกิเลสะเชาตาสันโตสย,ยังสันตินิโยชนสกโจะ สวัสตธรรมมังวิธิตังกะโลนติสังคังวันตังสิสามามีผู้ธานพุทธังสมัสสีอทิฏฐิตันเตหาติติโหตุสพันตรยาจัวินานเสมนตุบที่9บทสวดนโมกัลอาถานโมอหาโตสมานุะมหิสโนนโมอุทธมะัสสะสวัสตเสวัติหัตนโมมหาสังฆสปีวิสุทธิวิชุทสีรัทิโนนโมอมตยารัศสาตสัสสุกังนโมอมาติสัสสัสสวาทุจรัสสตินโมกัลลาปภาเวนะพิคันุปเทวานนโมกลลาพพาเวนาสุวัติโหตุสมบทานนโมกัลลาส เอวเมสุตังเอกังสมยอย่งพระกวัสเกสุวิหารรติกเปริลุงสมิงมาเนมพาตาพิคุสังเขนะสัตหิงปรญจมาเตหีพิคุสเพหีสเพหวะราหันเตหิทัสีโลกาตาตุหีเทวตาเยภูเยนะสันนิตาโหติทัศพระกวันตังทัสนพกันต่าศยพิคุสังขันจะอัตโขจะุนาสุทาวาจิกายิ่านังเทวนังเอตระหุสียยังขบพระกัสเกสุวิหารรติกาเปริลุงสมิงมาเนมาตาพิคุสังเขนะสัตหิงรจัสมาเตหพิค เทวตาร์เสยดาดปินามมาพระวะพุทธโสสัมมาชิวาร์ผังภาษสเลยยะภาษาลิโนังหังภาสะสามิเชวะเอวะเมวสุทาวิสุเทวสุอะไรต่าพวกกตัวประหลาดตัวตัวหังสุอัตโหอัตตาเทวตาพวกันตังอภิวานเทตวะเอกมตังอัถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกานเทวตารพวกกตัวสันติเกมังคาถังกัภาสีมหาสมยุยปนักสมิงเทวะกายสมาคตะอคาตมภะอิมังธรรมัสตมะยัง ทักิาตาเย,ยวะอัปปาราชิสังคันติอัฏโุอัปปาราเทวตาพระว่าตัวสันติเกมังคาถังกับพาสิตันต์พิคโวสมาฐานสุเจตังอัตโนอุชุม,มากังสุสารถิวันเนตานิคาเทสวะอินทริยาน,นีรักขันติปันธิติอัฏฐุอัปปาราเทวตาพระว่าตัวสันติเกอีมังคาถังอภาสสิเชวตวะขีลงังเชตวะ อีักลังโหัจมัเมาเตจารันสิสุทาวิมลาจขุมตาสุทันตาสุรัสขติอัตโอปาเทวตาพระวัตสันติเกมังคาถังภาติเยเกจิพูธังสานังขตาเสนาติมิสันติอปายะภูมิปหายะมาุสังเทหังเทวกายังผลิปุรสันติติอัตโอัตภะควาพิขุอามันเตสิเยภูเยนะพิขเวทัสุโลกาทาตุุเทวตาสันนิปิตาโหติสถะะังขัสสะยิขุสังขจายานุนายามปิเยนะภะควาสังคติเยป เยวัเทวตาสันนิตาเอสสุสยธาตปิไมหังเอตาลหิเยปิเตพิคเวทุพิสันติอาาคัมธนังอนัตสัมพุทาเตสัมปิพระนังเอตาัจเจวัเทวตาสันนิาโุวิสันติเสยธาตปิไมหังเอตาลหิอาจิคิสัมีพิคเวทวก็ยังนามิกิตยุสามีพิคเวทิวก็ยังนาามิเทสามิพิคเวทวก็ยังนามิตามสุนันทาสัตว์ทุกังมาสิกโลธาตุพาสิสามิติเอวันพันเตติโขเตพิขูพระวัตโตประจัสมาสวมพระขวั พิสัมพุโนโอทาตมะนัสสะสุทาวิปัตนัสสันนาวิลาพิโยประจัสมาเตยะระวาวเนกปิรทเวตโตอมันยิสสถาสาวะเกสานเตเทวกยาพิกันตาเตวิชานทพิโกโวเตจระอาปัมมะกรุงสุดวะผู้สัจสันังเตสัมพุญานังอมนุสานัทสันังอเปเกสตัมมัทขุงสหสังอทาสตลิงสตังเอเกสสานังทมนุสานะทัทสูงอเปเกนตัมมัทขุงที่ศาสภพุทธาอาหงตันจะสมพังอภินัยยาอวิขิตมันนัจคุมาตะโตอมันยิ ตยึดสถานเกสัแในายเตว่าเทวกยาพิฆตาเตวิชนาพิกโวเยวหังคิยิสามิคิลาหิอนุปปัสโสตัสหหวัจคขาภูมากับเนตวะที่มันโตชุติมาโตวันนั้นมันโตศาสนโนมท่านมนาพิฆโมมิขุนังสมิติงวังหัาตายักษ์ขันธ์นั้นต่อไวโนที่มันโตชุติมาโตวันนันมัโตสาสนโนมานมนาพิฆโมมิขุนังสมิติงวังลังชาตายักษหขสนธ์นันต่อไวโนที่มันโตชุติมาโตวันนันมัโตสาสนโนมานมนาพิฆโมมิขุนังสมิติงวังังเวสามิตาป สมิตริงว่านางกุพ,พ,กพโิโราใช้โกเวปุลสันิเวสนันพิญโยนางสัตตสังยขายนางปยุตปัสติกุพิโรธที่โกสมบัติสามิตรีงาปุริมจัตทิสังราชทัตตะโธปัสติคณะพานังอธิปติมหาราชาทัยโสปุตตปิตราสาวาโวทมามาพลาอิทิมโตจุติมโตวันั้มาโตสัสนมาทัมนาอภิกรรมุงพิขุนางสมิติงว่นางทักษินจัตทิสังราชวิรุณปะโขปัสตินางคานางอธิปติมหาฮัลราชทัยโสปุตต ปุตตปิตสะพาวโหมาพระามโตติมตวนมตสัสนโนรามาิกมิคุนางสมีติงวงประชีมันจริสังราชวิรุปภาษาสตินะคัธิปติมหารชายสัสปุตตปิตสะพาวโหมาพระที่มาโตชุติมตววนมโตสัสนโนวระธามนาภิกรมภิคุณนางสัมีติงว่านาง อุตตลังจักรทสังมรยาคูเวโลงแตัภสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายุทธโสปุตตปิตัสสะพาวงอินนามาบพลาอิทธิมตโตชุติมตโตวันะม้นมตุสสนโนมะทพปะนาภิกโมมงิกุนังสมิติมวลังปริมาณทีสังขตาโหทะ้งสังขีน้วเลือกโกบชิเวนะำเลืปะโคกุเวโลอุตตลังที่สังจัตตโลเตมหาราชาสมันตาจัตุโลที่สันนั้นละมะนาหะทางสุวันนกะปินฤทษเวเตสังมายาไิโนงสัสสะอาคุวัจนิกาสถามายาคุเตนทูเวนตินทูวิภูจิมะิโตสททจัว อาคุปตจจิโขเจวัติมพระลกเสววัจจะสายเอเตจันเยจัราชโนคันธภาษาอยู่พิมโตรถนามารพิกรมพิทูนาสมิติงวนางอาภักคูนาภาษานาคาเวสาลาสาหัตจักการกามตตาลาอาคุปยคานสัยดุพิยามุนาตัลถานจะอาคูนาคาสายโนเอราวัณโนานโคลสุภคัสมิติวนางเยนะข้าราสการศาสนาธรณีทิพานิชาปักขีวิสุทธจักรขูเวหายสัเตวนามัชปตาจิตาสุปนาอิติเตสานามังค์ไช่สถานาข้าราชนารสิสุปนาโตขิมานกติปุโ陀สันติวจาริวุภายยานตา นาคาสุปนานสามารถการสุภูต Han ังชิตตวะวัฒนทเถนะสมาทางอสุราสิตาพาโรวาสาวเสตษฐีที่มโตสัตติโยกราชามาบมาอสุราธานวิภิปัจิจติสุจินจัพราคาโทงนัมจีสาสันจาริปุตนาสเพเวโรนามกาสันนิชุ่มจนเสร็จนางลาหุปปักขมุงสมัยของนี้พันเตมิคุณนางสมัยจิงว่านางอโพรจัดดัว เทวจะปฏิจัดเตโชวายธบุุนาวัุนาเทวสมจะสาสามตากัรการจาอคูตวันไซโนเเตกัเพนะต่ไมโนทีมันตชุดนันมันตบสัสนโมันท้านานปิกุมมนสมิติวังเทูจะเทวสาลิจสสมายุเมมาจะสุเมเทวจะเข้ามาคุมไราสุยุสุเมเทวสุมาคุมไรานนขัตานิพกิตวะมารว่ลากาพรสนังวัสเซโกสกปะข้ามันาโตเศเตถางกัญเพนะตบไมโนีที่มันตชุดน่ันมันตบสันสนโนมันมันานกุมกุช เทวาชลมากีสาริวะลิศกาจัลโฉชาจัลุมมาบุพพานิมเสนวัลุนาสธรรมะจัอตุจัจจอนิชกัสุลุยจิตุลุยอาคูอาคูวันวันสัมพิชิโนเสตเถรกัญญาสัพเพนะต่อไปโนที่มันโตที่มันโตวันนั้นมันโตท่านนิโมมัทมานาพิจามมิทุนังสัมมิติงวะนาสมานามัทสมานามนุสสามนุสุติมันทิธาสุอาคูอาคูมนุสิกาอาทากุพรลโยโยยิทิวายโยมิตะโละปั วาสิโนบาระคัมหาประค่าอาคูตวะสัยโนเสตเถทากะยาสเพนะต่อไปโนยที่มัโตยุติมโตวันนั้นมันโตสันสนโวธาตนาพิกมุนิทูนังสัมมิติวันนางสุการุณนะอรุณาอาคูเมกานัสสะโอคาลคะยะปาโมคะอาคูตวะวจักขณาธรมตาแล้ก็ช้พิสการจัจสัยโนใช้ยังอาคาโยโยยริสะเพื่อสติเสตเถทากะยาสเพนะต่อไปโนยที่มันโต้ยุติมันโต้วันนั้นมันโต้สันสนโวพระธาตุนานพิกรมุนปิทูนังสัมมิติงวันนางเขมิยาสติกายามาการทากา สัิสาสาปุริชาติมัจีังโอคัสินนาสวังถ้เขียนโมฆะตรังนาคันจะนทว่าอจิตาจิยังสุพมารมตโตจ่าุตาที่มโตสัทสนงสังนานกุมาโลติโสจากโสมคัสสมิติวังสามาโมโลกานังมหามาพิตระัศปาิปนุวติมันโตพิกามจโตริโสเถตาอิสราอาคุปเจกวัศปติโนเตสัญจมัชโตอาคาหิโตปะิวาริโตเเสเพอภิกเตสินเดริเวสปัมมะเกัสนานพิกามีปัสสากันามันทียังเอถะ ชาววิชโกตะทาโสปจุตพาวเตสังคุโสอัสยังวเสตพระเจ้าสภังพิญญาพุทธินมานัจะกุมมาตะโตมิจิสาสาวิกเกสันนเตมรัสเณรพิจตตาเตวิชนะพิทโวเตจะอาปะมักระุสุดวัคตัสศาสนังวิตาลายทีปะกมุงเนสังโรมาปีชยงสเพวิสังขมาพิยติตาสังตินโอมทันติสับปุเตหิสาวกตาเตชนสุตตาติบทสดที่สิบเอ็ดบทสวดบางพสุตังหนึ่งเสพะ เสวนาจะพลานางปัทติตาณจเสวนาปูชาจะปูชนียนางเอตามตุมังสองปัทลุปเทศวะโสจะปุเพจะกตะบุญตาอัตาสัมมางนิธิจะเอตามตุมังสามภคุสัจจจะปัสสะปัญจะวินันวินโยจะสุขิสีโตสุภาษิตาจะยาวจะเอตามตุมังสี่มาตาปิตุอุปถานังอุปทารลักษะสังขโหอนาคุลจะกัมมันตาเอตามตุมังห้าธนจะธรรมจริยาจะยาตากานณ์จะสังขโหอนาวัชานีกัมมานีเอตามตุมังหกอนรติเวรติปะปามชัดปานาจะสัญญโมอปามาโทจะธรรมเมสุเอตามังคุตุมังเจ็ดคารวะ แปดขันติจะโศกัสตาสมณะนาลันจัตทัสนังกาเลนะธรรมะสักขากระชายเอตัมมตุมังเก้าสัพโจะธรรมอริยัจะอริยสัจจานาทัสนังนิพพานสิจิริยาจะเอตัมมตุมังสิบพุทธสักกะโลกะโลกะธรรมมิหิจิตตังยุสานะกรรมปติอโศกังวิริทังเขมังเอตัมมตุมังสิบเอตัทิสานิกรตะวานะสัพัทรามาลาปาชิตาสัพภัทโสถิหังขัติตันเตสังมัทโทตมันติบทส่วที่สองบทส่วนเราจะรับรับบริจางกินจิตวิตัง อิท้าวหุลังวาสเคสุวายังรัตนังปณิตังนัโนสัมังนัตถิตถาคตเตนะอิทามปิพุทเถรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัสดิโหตุขยังวิละกังอมตะตังป็นตังณิตังยะชาชยะชาชชัชขาสกยมุนีสมาธิตูนเตนะทำมีนะสมาธิกินจิอิทามปีทำมีรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัสดิโหตุยามพุทธเศถโผนิวันนนยีสุจิงสมานิที่มานันตากะลิ ยะมาหูสมาธินาเตนะสมโมนาวชติธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวทิโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังสัฏฐจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทะขิเนยาสุขัสสะสาวกายเอเตสุทินานิมาภลานิธรรมปิสังเครละตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวทิโหตุเยสุปัยุตตามนัสสาทานเหนานิการมิโนโอ คาตธรรมะสาสนำผิเตปฏิปตาอมตังวิไคห่านละทามุภาณิกุติงผุชมานาอิธรรมปิสังเขระตังปณิตังเอสเจนะสุภัทิโหตุขีนางปุรานังนวังนาติสัมภะวังวิรัตจิตตายติเกผวิสมิงเตยขินัพีชาอวิรุนิฉันทานนิพินเตทีลายะทายมัทีโปอิธรรมปิสังเขระตังปณิตังเอนะสกจนะสุภัทิโหตุโพตติสามปุตติสามโพสังสวัสดิ์อัตตาห คเวชิตังเสยโยยะเะยังอัตอตลาปะชาอัตัธานตสสับปุตสันนิจังสัญญาตานิโนในวัตถุโวนดขันทธพลดมาโลสับอมุนาชิตังอปะชิตังกยิรายะฐาลุปัสัตฉันตุโนโบสดที่สี่โบสวดเกสะปุตตะสุภาสิตามิทังตีนัมภควาชนะตาปัสตาอัลัตาสมัสพุเทนะเอเตเอธาตุเมเหตุมเหมาอนุสาวรย์มะมาปัลมะปัลยามาอิติกิรลยามะปัตตาคสัมปทานินัมมาตากาเหตุมานะยะคะเหนัมมาอากาลาปัลิวิเตกเกนะมมา ทิฏฐินิชชาันติยะมาภาพพลุปตายะมาสัมโนโนขารูยะธาตุเมเหตตะนาวชะเนยยะาอิเมธรรมากุสลาอิเมธรรมาสาวะชาอิเมธรรมาวิญญุปะริตายอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุขายะสังวัตันติอทาตุเมเหะประชาเหยียธายิธาตุเมเหะตะนาวชะเนยยะาอิเมธรรมากุสลาอิเมธรรมาอนาวะชายอิเมธรรมาวิญญุปัสสาธาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอทาตุเมเหะอุปปสัมปัชชะวิหะเลยยถาติ บทสวดที่15บทสวดอุปัตเตเนยะอุปัตเนยะสุตอุปัตเนยะติชีวิตแต่บัมบามันยุ่งโชูบารีนัสสารสันติตาณะเอตังพยังมรณะนีไปคำมโนปุญญานิกกยิราถาสุขาวาหานิอุปัตเนยะติชีวิตแต่บัมบามายังฉลุปานีสารนัสสารติตาณะเอตังพยังมรณะนีไปคำมโนโลกามิสังปเชยตังสันติไปโขโยทักกเยนะสังยโมวจายะอุทาเจตสาตังตัสสะเปสัสสะสุขายะโหติยังชั่วมโนประกาศโรติปุญญังธรรมโมโหเวรัคติธรรมะจาริงธรรมโม มาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนะทุกติณคัจันติธรรมมารีสัพเพสังขารานิจติยะถาปัญญาปัสสติอัถานิพินทติทุกเขสัมังโควิสุทิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยะถาปัญญาปัสสติอัถานิพินทติทุกเขสัมมังโควิสุทิยาสัพเพธธรรมานัตติยะถาปัญญาปัสสติอัถานิพินทติทุกเขสัมมังโควิสุทิยา วสุทธิสิบหกวสอปานักกัจฉดกอปานักกัจฐนะเมเกตทุติยังอหุตกิกาเตตัญญาเมทวีตังคันเหยังอปันนกลางพระคุ้งเวสรนังยันติปภัตตานิวนานิจอา阿ามาลุขะเจตยานิมนุษสาพยัตาชิตาเนตังโขสามังเนเขมังเนตังสมุตตมังเนตังสมมาคัมมะสัพพะทุขามุจติโยจะผุ้เดิจัตธรรมจัตสังขจัตสานังขาโตจตาริอริสัจจานิสัมมาปัญญาปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมังอริยััจะถงทีกามนิจตังขังขีกลังัังเมมอตตตสุง สมาความมาสภาวะทุกขปะปมุจติ บทสวดที่สิบเจ็ดบทสวดพันเทรัสตะคาถาอตีตังนานักความเมยยะนับปะติกังเขีนาคตังบุคคลใดไม่บุคคลไม่ควรถึงสิ่งล่วงแล้วไม่รู้ผลเมื่อหวังสิ่งมาไม่ถึงยะทาตีตามปะหินันตังอปะตันจะนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้ดไปแล้วสิ่งและสิ่งยังมาไม่ถึงก็เป็นยังมาไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมาตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังขปังตังวิทยานะนุกลูกปรุภเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งงเงี้ยไม่คอนแคร์ในทางม คำเหตุเสนามัจจุนาเพราะความัดีตยนการบมัจจุราชผู้มีเหตุนาใหญ่นั้นย่อมมีแก่เราทั้งหลายเอวันวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมาตันทิตังตันเวพัตกโรติสันโตอจิคเตมุนิติค้าพุีธผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีกิอย่างนี้มีความคิดไม่เกิดขานทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแล้ว่าผู้นั้นผู้มีลาตีหนึ่งจริญในปรการชนีแลบทสวดที่แปดบทสวด พินประจวเวคณะปาาลาโมมิชลังนาตีโตเรามีความแก่ไปธรรมดาจะล้มพ้นความแก่ไปไม่ได้พญาทิมรโมมิพญาติงอนาตีโตเรามีความเจ็บไข้ไปธรรมดาจะล้มพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาณะธโมมิมาะนานาตีโตเรามีความตายไปธรรมดาจะล้มพ้นความตายไปไม่ได้สเปวิเมปิยหิไ่นาไปหินนาภาววินาพาวเราจะเหลือเพ่อต่างๆคือเราจะต้องพัดพัดเจาของละของจะได้ทั้งหปวงกรรมศักดกมิหิกรรมไายโยโงมิกรรมปันปุกรรมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตัวมีกรรมเป็นผู้ให้ผมมีดันมีกรรมเป็นดันเกิดมีกรรม ว่โโาเจ้าหน้าทับผลของกำนังสืบไปอเอวันอ่ะพี่อภินหังประจวบชิตตำพงังเราทั้งหลายคนพิจัาอย่างนี้ทุกวันเทิน บทสวดที่19บทสวดเทวตายะโยชนะคถาทุกขปตาท่พยปตาพยาโสกปตานิโสกาหตุสภพปีตานนโนเอตาวตาจามีสัมัมุสัมปทางเทสเัเทวานุโมทันตุสัสสามปิสสริยาทานังาตุสัทายังสีลังละคาตุสัมภาวนพิระตาหตุขัตตเทวตาคาตาสภพยผู้ทามและปะตาปเจเกนจะอย่างพลังอัทังตนจัดใตชนะขังรทวิสัพโสบทสวดที่ย0บทสวดเทวตาปฏิคาถาหันทั้งไมยปฏิคาถาโยคณาเมสัยาเทวตาสันติวิหารวิ ธรรมเทศานิขมาจะอิสลาสันปาธภูตาสุกิตาพนตุเตชลาผู้ชายเยปิอันทัศสัมภวะสังเสริชาตานอโวปติกาฤทธิ์ญาณนิการธรรมวรมปติเตสัพเพปิสุขัสสกโกลนตุสังขยังทัตุจิลังสตังหัมโมธรรมทลาจชิกุขลาสังโคโหตุสมะโควะอัาัยะจะหิตายะจะอัมเหและขันตุสัทธมโมสัพเพปิธรรมจาริโนผุ้ทิงสัพปาปูเนยามะธรรมเมอริยปเวติตเต บทสวดที่21สบดทสวดสภปิติคาถายขันท์้ามายังปาตคาถายโยพนามาเซฟูญญัสิธานิกตาสักขอสัตว์ทั้งหลายมีสุดไม่มีสุดไม่มีมารยานันยานี้กตานิเมจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญนี้ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้เจสัญจักพักกิโนโหตุสตานันตะปะปะมานกาไรแห่งบุญทั้งหลายอื่นนี้ข้าพเจ้าได้ให้แล้วได้ทำแล้วเยปิยาคุณะวันตาจะคือชนอทใดเป็นที่เป็นที่รักผู้มีคุณไม่หั้งมาตาปิตาเทโยมีมมนดาและปิดาของข้าไปต้นที่ถามมือจะป อันเยมัชชะเวะลีโนและสัตว right, ์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสตาดิสันติโลกาสมิงลามีเหมนกันตั้งอยู่ในโลกเต็มภูมาจตุโยนิกาเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ปัญจกตุโวการามีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่สองสัตว์นั้นตาะวาพราเวท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่ยาตังเยปฏิทานนอมเมสัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วอนุโมทันตุเตสยังขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดเยจิมังนับปะชานันติก็สัตว์เหล่านี้ย่อมไม่ อนุมาอนุมาอนุโมทนาบุญทั้งหลายที่พระเจ้าได้ให้แล้วสัพเพส,สัพตตาสธาหัวตุขอสัตว์ทั้งปวงอย่ามีเวรเอาเวลาสุขาชีวินโนอยู่เป็นสุขเสมเอเถิดเขมมาปัทหันจะปรับปนนตุแลจนถึงอันกเกษมเ,เ,เถิดเตัสสาสิชตังสุภา,ภาเขาความหวังดีของศาสนาจงสาเ,เร็จเทิญ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะฐานอนุภาพของความเพียรอนสงแห่งการบูชาพระต่ายด้วยการสายบสวดมนต์พัสสุภาพบริษและพระขาเหล่านี้ขอความสุขบุตรีจนเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกและทางธรรมขอช่วยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอโมทนาในการสัญญาบุตรมนต์และสมรเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนวยอุพพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งภริพินาศโดยมูลินิสมเด็จพระยาสังวรบัตบวรวิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จจจจะะสสรรรร้้าาาาางงงงงงใในนนนอออคคคตตขขเเียยมมดวุุพแ่่กกิลลัั็ท บุญส่วนของข้าราชกาทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญสิทธภาวนาขอร้อมขออัเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆาบูชาขอพ้นบุญนี้จงทรงถึงผู้มีศรัทธาร่มสวดมนต์เจริญสิทธภาวนาทุกท่านขอจงปรดจัดรักษาทั้งคนพ้นจากความทุกข์ใจทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในที่การงานศึกษาระมานทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยชาสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการแป็สังฆบัญห่ายเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรใจน้องสี่คืออายุวรรรณะะสุขขเธออโมาปนครับ